น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ควาย พ่อพันธุ์ควายของกรมปศุสัตว์ดีบ่ มื้อนี้นะครับ ผมก็เลยสิมาบอกเล่าประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับการผสมเทียมควาย โดยให้เจ้าหน้าที่ผสมเทียม หรือว่าปศุสัตว์อาสาครับ มาผสมให้นะครับ ก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องมือใหม่ที่เลี้ยงควายให้มาฟังกัน เพื่อเป็นความรู้นะครับ หรือว่าเป็นมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ได้นะครับ ว่าพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดงานกันจั่งใดนะครับ ผมก็สิมาเว้าโดยที่ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็คือสอบถามผู้เดียวนะครับ ผู้ที่เพิ่นมาผสมเทียมให้ ก็บ่ได้ว่าถูกหรือว่าผิดนะครับ ก็สิเว้าตามที่ได้ยินมา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบ่ได้มีเจตนาที่แบบว่าใส่ร้ายป้ายสีอิหยังนะครับ ก็คืออยากสิให้เป็นความรู้ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เฮาพ้อมาบอกเล่าให้พี่น้องเฮาฟังนะครับ อาจสิเกริ่นยาวแหน่นะครับ เพราะว่าควายตัวนี้นะครับ ที่เพิ่งผสมไปมื้อเช้านี่ล่ะครับ ที่เพิ่นมาผสมให้ เพิ่นมีสตอรี่ยาวแหน่ เพราะว่าควายตัวนี้นะครับ ชื่อว่าแม่ก้อนเงินนะครับ ก็ซื้อมาจากเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับ ซื้อมา บัดนี้เจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันท้องใกล้สิคลอดแล้ว คลอดประมาณมีนาเมษานี่ครับ แต่ที่ผมสังเกตเห็นตอนเอามาช่วงแรกนะครับ ประมาณอาทิตย์แรก เห็นเพิ่นขึ้นนะครับ เห็นเพิ่นแบบ แต่ว่าขึ้นก็บ่แน่ใจตอนแรก เพราะว่าผมเห็นเมือกมันไหลนะครับ เห็นเมือกไหลออก แล้วเมือกนี่ก็สิบ่ใส บ่เป็นสีใส ออกขุ่นๆแหน่ ออก แต่ว่าขุ่นแบบว่าข้นๆเลย แบบเมือกที่คือจั่งอักเสบนี่ก็บ่แม่นนะครับ ผมบ่มั่นใจ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ว่า ถ้าเมือกมันออก ถ้าควายท้องมันก็สิออกปกติครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่นำ ก็เลยบ่มั่นใจ แต่ว่าก็ผสมไปเด้อครับ ผสมไป ผมคิดว่ามันบ่ท้อง เพราะว่าถ้าควายท้องประมาณใกล้สิออกแล้วครับ 9 เดือน 10 เดือนนี่ นมก็ต้องไข่ ท้องก็ต้องใหญ่ออกข้าง แต่ว่าเพิ่นนี่ เพิ่นบ่ใหญ่ออกข้างนะครับ ปกติแนมเบิ่งจั่งซี้ มันคือควายอ้วนหลายกว่า แล้วก็นมบ่ไข่ บ่หยังนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจผสมไป สมมุติว่าผสมไปวันที่ 1 จั่งซี้นะครับ รอบแรก แต่ว่าวันที่ 2 ผ่านไปประมาณอีก 7 มื้อ เพิ่น มีเมือกอีกครับ เมือกรอบแรกนี่เมือกบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าเพิ่นปีนเพิ่นหยังให้หมู่ขี่หมู่หยังจั่งซี้นะครับ บาดนี้ผมก็เลยผสมไป ตัดสินใจผสมไป ล้วงเบิ่งก็บ่มีลูกนะครับ บ่เห็นว่าสิมี ลูกน้อยในท้องครับ ก็เลยตัดสินใจผสม แล้วผ่านไปอีกประมาณ 7 มื้อครับ เมือกไหล มาเทื่อนี้ไหลหลายกว่าเก่าครับ แล้วก็ออกข้นๆ ออกข้นๆ บาดนี้ เอ้า คิดหนักเลยว่า เอ้า สรุปว่ามันเป็นหยัง นะครับ ก็เลย หลังจากที่พ้อเมือกแล้ว พ้อเมือกรอบที่สองนะครับ ผมก็ ตัดสินใจนะครับ เบิ่งเช็ค กะว่าสิเช็คตั้งแต่สมมุติเราผสมเทื่อแรกวันที่ 1 นะครับ แต่เพิ่นมีเมือกมาอีกวันที่ 7 ผมจับทั้ง 2 มื้อเลยครับ ทั้งวันที่ 1 กับวันที่ 7 นับไปอีก 21 มื้อนะครับ ว่าเพิ่นสิมีเมือกไหลออกบ่ แล้วก็สิมีอาการหยังบ่จั่งซี้นะครับ ผลปรากฏว่า มาขึ้น 21 มื้อ มาเห็นเมือก 21 มื้อ ช่วงมันตรงกับ วันที่ 7 นะครับ ก็คือวันที่ 7 คือเทื่อหลังที่หลังผสมนะครับ แล้วทีนี้ ก็คิดว่าน่าสิกับสัตว์แน่นอนแล้วล่ะ นะครับ น่าสิเป็นสัตว์รอบนี้แน่นอนนะครับ ผมก็เลย ให้ปศุสัตว์ แจ้ง โทรบอกปศุสัตว์อาสาเพิ่นนะครับ ว่าให้มาผสมให้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมเอิ้นปศุสัตว์อาสามา คือผมอยากได้น้ำเชื้อกรม น้ำเชื้อกรมว่า ลูกออกมาแล้วสิเป็นจั่งใด ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่น เจ้าของเก่าเพิ่นก็บอกว่า น้ำเชื้อน่าสิเป็นน้ำเชื้อของกรมคือกัน เพราะว่าเป็นปศุสัตว์อาสามาผสมให้ ราคาก็ 600 หรือ 800 นี่ล่ะ ผมบ่แน่ใจ สมัยเพิ่นผสม ก็เลยตัดสินใจให้เพิ่นมา เพิ่นก็มาผสมให้มื้อเช้านะครับ มื้อเช้าช่วงประมาณ 8 โมง พอดีก็ได้โอกาสสอบถามเพิ่นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับน้ำเชื้อควายนี่ ของกรมนี่ว่ามีตัวใดแหน่ เพิ่นก็ตอบบ่ได้เด้ครับ เพิ่นตอบบ่ได้ เพราะว่ามันมีหลายตัว ก็ผมก็บ่ได้ว่าหยังนะครับ เพิ่นตอบบ่ได้ คือ เพิ่นก็อาจสิบ่ได้จำบ่หยังจั่งซี้นะครับ แล้วผมก็เลยถามต่อว่าถ้าสมมุติว่าผมอยากได้พ่อพันธุ์ตัวนั้นตัวนี้ ผมสามารถเลือกได้บ่ เลือกพ่อพันธุ์ได้บ่ เพิ่นก็บอกว่าเลือกบ่ได้เด้ครับ เพราะว่า น้ำเชื้อมาแต่ละล็อตนี่มันบ่คือกัน มันอาจสิแบบว่าพ่อพันธุ์อาจสิบ่คนละโตกันอิหยังจั่งซี้นะครับ มันแล้วแต่ว่า พ่อพันธุ์ ณ ขณะนั้นที่มี เพิ่นใช้ เพิ่นมีตัวใดนะครับ แต่ว่าผมก็ถามเพิ่นอยู่ว่า มันมีหลายโตบ่จั่งซี้นะครับ มันมีหลายโตบ่ เพิ่น ก็บอกว่ามันมีหลายโตอยู่ อยู่ในถังน้ำเชื้ออยู่ในถังเพิ่นน่ะ มีหลายโตอยู่ แต่เพิ่นเลือกให้บ่ได้ ตัวนี้เข้าใจได้เด้อครับ เพราะว่าบางเทื่อนี่เพิ่นอาจสิจำบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหลายเนาะ แบบ ทั้งงัวทั้งควายจั่งซี้ มันอาจสิมีหลายโตหลายล็อต เพิ่นอาจสิจำสีล็อตบ่ได้ เพราะว่าบางคนนี่อาจสิแบบ ถ้าคนละเอียดนี่ก็บ่ยากดอกครับ เพราะว่าก็สิจดไว้ว่าล็อตนี้น้ำเชื้อสีนี้ น้ำเชื้อตัวนั้นตัวนี้ บ่ยากครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจสิบ่ได้จดไว้ เพิ่นอาจสิใช้วิธีการจำนะครับ เพิ่นก็เลย แบบว่า เว้ารวมๆไปเลยว่า ประมาณว่าสุ่มเอานะครับ สุ่มเอา พอดีนะครับ <laughs> ผมสุ่มได้ไอ้ก้องฟ้าเด้อครับ ที่จริงน่ะ น้ำเชื้อน่ะผมมั่นใจครับว่าน้ำเชื้อของกรมนี่ดีสุดโตนั่นล่ะ ผมก็ยังเชื่ออยู่ เพราะบางคนนี่ได้ยินว่าบางคนน้ำเชื้อมันบ่ดีอิหยังจั่งซี้ ไปเบิ่งไปไล่เบิ่ง เพราะว่าผมไปไล่เบิ่ง มันก็มีช่องหนึ่งนะครับใน YouTube ช่องสองช่องนี่แหละครับ เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปพ่อพันธุ์ควายนะครับ ของกรมไว้อยู่ ก็เลยไปเบิ่งสายเบิ่งหยังก็บ่ธรรมดาเด้ครับ สายเพิ่นก็เป็นสายที่ เอกชนเพิ่นเอามาพัฒนานี่ล่ะนะครับ โดยส่วนหลายก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า มันดีคือกันนั่นล่ะ ที่ผมคิดว่ามันต้องดีนะครับ เพราะว่านี่ครับ ให้เบิ่งลูกเพิ่นนี่ครับ ลูกเพิ่นก็ถือว่าดีกว่าแม่นะครับ เว้าเรื่องการผสมต่อนะครับ พอผมถามแล้ว ก็ได้คำตอบจั่งซั้นล่ะครับ ว่าคือมันสามารถเลือกบ่ได้ ในถังเพิ่น เพิ่นเลือกให้บ่ได้ ก็ใช้วิธีการสุ่มเอานะครับ บัดนี้ผมสุ่มได้ก้องฟ้า เดี๋ยวก็ต้องท่าแล้วครับ ว่าสิติดถึงบ่ติดก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับ แต่ว่าผมก็อยากสิแนะนำเพิ่นอยู่ว่า อยากให้เพิ่น จดไว้แหน่ว่าตัวใดเป็นตัวใด น้ำเชื้อที่มีนี่คือเป็นตัวใด เพราะว่าอย่างเฮานะครับ เป็นเกษตรกรอยากสิพัฒนาสายพันธุ์ เฮาก็อยากได้ สมมุติว่าพวกนี้โครงสร้างบ่ใหญ่ มันตัวเตี้ยจั่งซี้ เพราะเฮาอยากได้ตัวสูงๆจั่งซี้นะครับ เฮาเลือกบ่ได้นะครับ ปัญหามันคือหม่องนี้นะครับ เฮาเลือกบ่ได้ แล้วก็เข้าใจอยู่ครับว่า เพราะว่าบางเทื่อกรม ทางกรมเพิ่นอาจสิส่งพ่อพันธุ์มาสลับกัน น้ำเชื้อแต่ละชุดอาจสิสลับกัน เพราะว่าเพิ่นสิลดความเสี่ยงในการเกิดเลือดชิดนะครับ เพิ่นก็สิวนๆไปเอาลงจุดนั้นจุดนี้ ภาคนั้นภาคนี้ อันนั้นเข้าใจได้ครับ ถือว่าเพิ่นคิดดีมาดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ คือผมอยากให้แบบว่าให้เกษตรกรเลือกได้แหน่ เวลาน้ำเชื้อที่มีนะครับ ถามปศุสัตว์อาสาจั่งซี้ ก็สามารถที่ตอบได้แหน่ว่า เพิ่นมีน้ำเชื้ออิหยังแหน่ บ่แม่นว่ารู้จักแต่น้ำเชื้อของเอกชนจั่งซี้นะครับ อยากให้ของกรมก็อยากให้ พี่น้องได้ใช้นำ มันก็มีผลต่อก็คือว่าสมมุติว่า เพิ่นออกลูกมาเป็นตัวเมีย เป็นตัวแม่ เฮาเลี้ยงต่ออีกจั่งซี้นะครับ บาดนี้ เฮาอยากผสม ของกรมอีก มันอาจสิซ้ำก็ได้ มันเป็นไปได้ ถ้าเฮามีข้อมูลหม่องนี้เบื้องต้น เฮาก็บอกเกษตรกรได้ แต่ว่า มีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ เพิ่นก็บอกว่าหลอดในหลอดนี่ มันบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใด บ่แม่นเด้ครับ ในหลอดนี่ปกติเพิ่นสิมีชื่อ มีรหัสของเพิ่นบอกอยู่เลยครับ บอกเห็นเลย มันสิเห็นเลยครับ ก็คือปกติคือน้ำเชื้อเอกชนนี่แหละครับ เพิ่นก็สิบอกว่าโตจากฟาร์มใด พ่อพันธุ์ชื่อจั่งใด ล็อตที่เท่าใด ผลิตน้ำเชื้อออกมาวันที่เท่าใด มีคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นตอบว่ามันเบิ่งบ่ได้ มันบ่ฮู้จั่งซี้นะครับ ที่จริงผมก็บ่ บ่อันนี้ปานใดนะครับ ที่จริงมันเบิ่งได้ครับ อยู่ที่ว่าเพิ่นอาจสิบ่ละเอียดนะครับ บ่ค่อยละเอียดในเรื่องการเลือกพ่อพันธุ์ให้เฮา หรือว่าเฮาอยากเลือกพ่อพันธุ์จั่งซี้นะครับ ค่าผสมก็บ่แพงดอกครับ ก็บ่ได้ว่านะครับ ประสบการณ์ เรื่องประสบการณ์ เรื่องผสมบ่เว้าถึง เพราะว่าประสบการณ์เพิ่นหลายอยู่แล้วนะครับ คือหลับตาเฮ็ดได้เลยว่าซั่นเถาะครับ เอาตาไปตั้งแต่ เอาตาไปแค่ขับรถแค่นั้นละนะครับ เรื่องประสบการณ์เพิ่นเฮ็ดมาโดน อันนั้นต้องยอมรับเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นเก่งครับ แต่ว่าเรื่องการจัดการเรื่องน้ำเชื้อนี่ อยากให้เกษตรกรเลือกได้แน่นะครับ ให้มันเหมาะกับควายเฮาจั่งซี้นะ เพราะว่าสายพัฒนาเฮาก็อยากได้แบบที่เฮาต้องการนะครับ ถามว่าไปซื้อของเอกชนได้บ่ ได้ครับ ได้ แต่ว่าผมอยากได้ของกรม ลองเบิ่งมาเปรียบเทียบกันเบิ่งจั่งซี้นะครับ แล้วหลายๆ โตว่ามันสิเป็นจั่งใด เอ้า เว้าไปยาวแฮงนะครับ คลิปนี้ ค่าผสมก็ 600 ครับ บ่แพงครับ บ่แพง ค่าเดินทางเพิ่นก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมัน ค่าหยังไปนะครับ ถ้าน้ำเชื้อเอกชนก็แพงอยู่นะครับ ก็ถือว่าก็ซอยๆ กันไปนะครับ โอเคครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปยาวแล้ว ค่ำแล้ว ผมจะเอาควายเข้าคอก ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ